สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ นี่คือบัวสันโดษค่ะ บัวสันโดษเนาะนะคะ เขามีหัวเดียวแล้วก็ ไม่ใช่ มีหนึ่งหัว มีหนึ่งใบค่ะ มีหนึ่งหัวแล้วก็มีหนึ่งใบค่ะ บัวสันโดษ ป่าแถวทาง กำแพงเพชรนี่ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ ในป่าไม่มี เห็นแต่ ทางภาคอีสานเนาะทางภาคอีสานเห็น น้องปอเข้าไปเข้าป่า ไปพาไปชมสมุนไพรเห็นน้องปอบอกว่าบัวสันโดษ บัวสันโดษมีหัวเดียวใบเดียว ก็เลยแบบ เห็นครั้งนั้นแหละค่ะ เป็นครั้งแรกแล้วทีนี้ก็ เห็นในคลิปบ้างอะไรบ้างเรื่อยๆแล้ว เขาขึ้นในเพจค่ะ ขึ้นเพจขึ้นหน้าเพจ บัวสันโดษ ห้าหัว100ค่ะ10หัว10หัวเนี่ยค่ะ10ต้นอย่างเงี้ยค่ะ200ค่าส่งอีกต่างหากค่าส่ง อีก19บาทแล้วก็แถม1ต้นค่ะ10ต้นแถม1ต้นค่ะ นะคะ ได้มา11ต้นเมื่อวานเนี่ยค่ะ พอ ไลน์ไปสั่งของเขาแล้วเนาะแชทไปสั่งของเขาแล้วสั่งเขาก็ส่งเลยค่ะก็เลยเมื่อวานนี้ไปซื้อกระถางค่ะซื้อกระถางมาเนี่ยค่ะเป็นกระถางมังกร ลูกใหญ่ไปหน่อยนึงค่ะพอมาบ้านอ้าวเขาส่งของเนี่ยมาแล้วเนี่ยค่ะ บัวสันโดษเนี่ยมาแล้วก็แกะกล่องเนาะแกะกล่องดูอ๋อ เราก็ไม่เคยเห็นของจริงเนาะเห็นแต่ในภาพ คิดว่าเขาจะสูงใหญ่กว่านี้โอ้แค่นี้เองก็เลยนี่ค่ะดูกระถางจะใหญ่ไปนิดนึงค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเนี่ยค่ะ บัวสันโดษ เขาใบเขาเป็นรูปหัวใจค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นริ้วๆค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เป็น ว่านมงคล ยุบค่ะเขายุบใบ ยุบ พอหมด ฤดูของเขาแล้วเขาก็จะยุบแล้วเขาก็จะขึ้นอีกในเดือนพฤษภาค่ะพฤษภาเนาะเนี่ยค่ะเขามีหัวค่ะมีหัว กลมๆ กลมๆเล็กๆใสๆค่ะเนี่ยค่ะ เขาส่งมานี่สดชื่นมากๆเลยค่ะออกจากกล่องมาสดชื่น นะคะ ชอบค่ะชอบเป็นแบบเนี่ยค่ะว่านตระกูล ใบโชว์ใบแบบนี้นะคะ เห็นแล้วชอบค่ะ เห็นแล้วชอบไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนแล้วพอดีเขามา เด้งขึ้นมาหน้าเพจก็เลยสั่งเลยค่ะนะคะ ให้เขารากเขามีแค่เส้นสองเส้นค่ะ มีรากน้อยๆแต่ที่ว่าเขาสดชื่นนี่เพราะหัวค่ะเขามีหัว เดี๋ยวให้รากเขาเดินดีๆก่อนแล้วจะล้างสักหน่อยนะคะ ก็เป็นขี้โคลนเนาะขี้ดินขี้โคลนขี้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ใบเขาไม่เขียวฉีดน้ำล้างให้เขาสักหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ ตอนเปิดตอนปลูกเนี่ยจะทำคลิป แต่ว่าหลานร้องมากเลย มินจูร้องมากๆก็เลยรีบๆปลูกเนาะ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ชมกันค่ะเนี่ยค่ะ บางคนก็ปลูกแล้ว บางคนก็มีแล้ว บางคนก็รู้จักเนาะ บาง จังหวัดก็มีในป่าธรรมชาติค่ะ นะคะบางคนไม่มีไม่รู้จักก็เนี่ยค่ะ พามาชมค่ะเนี่ยค่ะ บัวสันโดษ สวยงามค่ะเนี่ยค่ะ ก็ของที่สั่งมาเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ100หรือ200ค่ะ แพงกว่านี้ก็ไม่เอาเนาะก็ ของพอซื้อได้และเราชอบ เรารักก็สั่งมาปลูก หรือไปเห็น ในร้านในอะไรถูกใจก็ซื้อค่ะ แต่ไม่ซื้อของแพงค่ะ เราซื้อของที่เราพอซื้อได้100-200ค่ะ ก็วันนี้ก็พามารับชมเนี่ยค่ะ บัวสันโดษสวยๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ